วันนี้ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง มอบหมายให้นายสมชีพจันทคาร รองนายกเทศมนตรีเมืองควนลัง พร้อมด้วยเลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองควนลัง เขตเลือกตั้งที่ หนึ่ง ลงพื้นที่ดำเนินการตามแผนงาน โครงการขุดลอกวัชพืช และสิ่งกีดขวางทางระบายน้ำ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน บริเวณซอยบุญวันโน และถนนสายต่างๆ ที่เป็นจุดเสี่ยงน้ำท่วมขัง ในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่ หนึ่ง ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทั้งนี้ นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง ได้มีนโยบายในการขุดลอกวัชพืช และสิ่งกีดขวางทางระบายน้ำ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน ให้กับบ้านเรือนของประชาชน ในพื้นที่จุดเสี่ยงน้ำท่วมขัง ในเขตเทศบาลเมืองควนลัง ทั้ง สาม เขตเลือกตั้งต่อไป